สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาชมสวนน้องนกนะคะ
พี่นกค่ะ
ปกติเรียกชื่อจริงนะคะ <laughs> ชื่อเล่นยังไม่รู้จักเต็มที่เลย อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใช่
สวยนะคะ นี่ค่ะ
กินไม่ทันนกค่ะ
เป็น กินไม่ทันนกนะคะ ไม่ใช่กินไม่ทันคนนะคะ <laughs> กินไม่ทันนกนะ เป็นสวนเล็กๆ ไม่มาก แต่ก็ได้คุณภาพมากๆนะคะ ดูค่ะ นี่อะไรคะเนี่ย
ฟักทอง
ฟักทองกำลัง
มีดอกแต่รู้สึกจะมีแต่ดอกตัวผู้ตัวเมียยังไม่เห็นนะคะ
กำ เอ่อ ของที่บ้านก็เป็นเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมพี่นุ่น
มันจับแต่ดอกตัวเมีย
ตัวผู้
เอ้ยตัวผู้ตัวเมียไอ้ไอ้นั่นยังไม่ออกเลย
ตัวผู้ใช่ ใช่ไหม
อ่า ตัวอะไรนะ
ดอกตัวเมีย
ดอกตัวเมียไม่ออกมีแต่ตัวผู้อ่า
ใช่
เดี๋ยวเรารอดูกันนะ ปีนี้จะไอ้นี่เปล่า
จะได้กินไหม
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
<laughs> อืม
อ่า โอ้
อันนี้ก็เป็น
สังเกตได้นะคะ ตัดหญ้าเลี่ยมเลย เห็นไหมคะ สวนต้องสวยด้วย เดินได้ด้วย แล้วก็ นะ มีอะไรให้ชม นี่อะไรคะเนี่ย
ชูกินี
เอ่อ ก็คือบวบไทยของเรานะคะ
ใช่
ปลูกใส่กระถางก็ได้กินนะคะเพื่อนๆปลูกกระถาง
ได้กินอยู่ค่ะ
ปลูกใส่กระถางก็ได้กิน เพราะฉะนั้นคนที่บอกพื้นที่น้อยดูนี่ค่ะ แค่นี้นะคะ แต่ก็มีกินแล้วค่ะ หน้าร้อนนะคะ ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเนาะ
ใช่พี่นุ่น
แล้วนี่อะไรคะเนี่ย สี สีส้ม
สีเหลืองก็ชูกินีเหมือนกันค่ะมันมีสองสีสีเขียวกับสีเหลือง
อ๋อรสชาติเป็นยังไง
อุ้ยหนูยังไม่เคยกินสีเหลืองเลย
อันนี้ปีแรกใช่ไหม
<laughs> ใช่ปีแรกค่ะ
ปีแรกแต่สวย สวยมากค่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวชิมแล้วเป็นยังไง อย่าลืมบอกด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาหา นี่ค่ะ
ไว้ขูด
วันนี้
ไว้ขูดเพิ่งได้ปีแรกเหมือนกันค่ะ
เนาะ โอ้
เอาแบบเล็กน้อย
ผักบุ้งนี่บอกตรงเลยนะคะว่าพอกินเลยนะคะเนี่ย
ค่ะตัดไปรอบนึงแล้ว
ตัดไปรอบนึงค่ะ ปลูกครั้งเดียวแต่ก็กินหลาย เอ่อได้กินหลายรอบนะคะ
ได้หลายรอบ ใช่ค่ะ
เจ้าของสวนเข้าไปข้างในเลยค่ะ
พี่นุ่นเดินไปเลยพี่นุ่นเดินได้เลยค่ะ
ให้พี่เดินไปเลยใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวหนู
อะไรที่แขวนคะเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกผักเอ้ยโทษพี่นุ่นผักอะไรนะผัก
เปรี้ยวๆป่ะ
ที่เขากินกับลาบกันน่ะ
ไอ
นก
อะไรนะผักติ้วเปรี้ยวๆป่ะ
น่าจะใช่หรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวพี่นุ่น พี่นุ่นจี
พี่นุ่นลองลองลองเด็ดเลยเราเด็ดดมเขาเรียกผักอะไรนะหนูลืมชื่อ
เอ๊ะที่ อืมผักอะไรนะ ใช่ใช่กินอย่างนี้แหละ แต่มันมันไม่เปรี้ยวไม่ใช่ผักติ้ว
ไม่ใช่ค่ะเอาผักอะไร
ฉุนๆหน่อย อืม
หนูลืมชื่อ
ลืมชื่อเหมือนกัน นี่จ้า อันนี้ที่เขากินกับลาบกันนะพี่ว่างั้นเพราะกินใช่
ใช่ ใช่ที่เขากินกับลาบใช่ค่ะ
ใช่
หนูก็ไม่เคยกินหนูก็เราเอามาปลูก
แล้วก็เลื่อนลงมานี่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะมะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะ
อันนี้ก็เอ่อแตงกวาแตงกวาแพงมากนะคะตอนนี้
แตงกวา ช่วงนี้ใช่แพง
ใช่ลูกละ
สิบห้าโคนยี่สิบโคน
ใช่งงมากเลยแตงกวานะแพงมากค่ะ
ใช่ค่ะแพง
บางทีแบบโอ้โหแครอท
แครอทถูกกว่า
แครอทถูกกว่านะ
<laughs> แครอทช่วยเราได้ค่ะ
อ่าไล่ลงมานะคะ
เป็นพริก
น้องเขาก็อู้สวยมากค่ะ อันนี้พริกอะไรคะพริกกะเหรี่ยงหรือพริกขี้หนู
อันนั้นหนูไม่มั่นใจแต่ว่าฝั่งโน้นมันเป็น พริก
พริกไทยพริกไอ้อะไรนะ
ใช่
ไอ้แดงจินดาแน่เลย
ใช่แดงจินดาค่ะพี่นุชต้นนั้นหนูปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ตาย
อ่า โอ้เอาไว้ข้างนอกหรือเปล่าคะหรือเอาเอาเข้าข้างใน
ยังอยู่ อ่าเอาข้างนอกแล้วพอหน้าหนาวหนูเอาไปไว้หน้าต่างในบ้าน
อ๋อโอเคค่ะ
มันก็อยู่
มีปัญหาเรื่องเพี้ยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มี
ดู ไม่
ไม่มี
ไม่มีปัญหาเรื่องเออเรื่องเพี้ยเลยนะ
เพีย แล้วก็กระถางข้างในอันใหญ่นู้นมันเป็นเอ่อ กวางตุ้งต้นค่ะ
กวางตุ้งต้นนะคะ
ล็อตสองล็อตแรกตัดกินไปหมดแล้ว
อ๋อเห็นอยู่เหมือนกันนะคะล็อตแรกเดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูนะคะเพื่อนๆก๊อปของน้องเขาไปอยู่นะ
ได้ค่ะ
นี่อะไรคะเนี่ย
อันนั้นใบกะเพราค่ะ
กะเพรากำลังตั้งเลยนะคะ
ค่ะ
พื้นที่น้อยๆนะคะเพื่อนๆแต่พอได้ได้กินแล้วนะคะหลายรอบ
ใช่ อันนี้ก็โหระพา
นี่จากโหระพาสวยมาก
อันนี้โหระพา ใช่ค่ะ
อืม มะเขือเทศโหระพา
นี่
พริกนะคะอันนี้อะไรคะเนี่ย
เอ่อผักชีค่ะ
ผักชีไทยเห็นไหม
ปลูกยังไงก็ไม่งาม
อ๋อไม่ไม่ต่างกันค่ะพอ ขึ้นหน่อยเก็บเก็บได้
ขึ้นมาแล้วแก่เลยค่ะ
จ้ะนี่
อันนั้นโคลบีก็คงจะไม่มีหัวเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่โดนแดดคิดว่า
พี่ว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะแปลกๆหน้าอากาศ
ใช่อากาศมันหนาวมันเย็น
อืม กวางตุ้งนางสวยมากค่ะดู
ตรงฮ่องเต้ค่ะส่วนริมนู้นจะเป็นคะน้าค่ะ
คะน้า นี่ค่ะ คะน้ายอดสวยยอดงามมากค่ะ
ใช่เป็นดอกแล้วกวางตุ้ง
กวางตุ้งนี้กำลังกินเลยนะคะนี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวแค่นี้ก็พอกินละค่ะ
ใช่ พอกินค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้หวังกินอย่างเดียวเนาะมันได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่สดชื่นด้วยค่ะ
มีอะไรทำ
อันนี้ก็แตงไทยแตงไทยบ้านเราเป็นดอกแล้ว แต่ก็รอดูว่าจะได้กินหรือเปล่า
<laughs> ออกดอกแล้วนะคะ
<laughs> นั่นแตงไทย
เดี๋ยวรอดูถ้าออกดอกไงก็อย่าลืมทักหานะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาถ่ายทำอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะที่โน่น
นี่จ้ะ
แล้วก็จะมีสลัดอยู่แปลงโน้น
นี่จ้ะ สวนเล็กๆเองนะคะปลูกแค่นี้ก็ได้กินได้อยู่แล้วค่ะ
อันนี้ อันนี้รอบสอง
รอบ
รอบแรกทิ้งไปแล้วเลาะทิ้งไปแล้วได้กินที่ว่าต้นใหญ่
อ๋อที่ว่าตัดลงเฟซอ๋อเดี๋ยวพี่จะให้เดี๋ยวจะไปก๊อปให้เพื่อนๆดูนะคะดูดูความงาม
ๆใช่ใช่ค่ะอันนั้นแหละ
พื้นที่ไม่ได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่นิดๆหน่อยๆบางกง เอ่อตามชายคาปลูกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ตามระเบียง
นี่พริกปลูกใส่กระถางเขาก็ได้กินนะดู มะเขือเทศ นะ
มะเขือเทศต้นเดียวแต่ว่า มัน
ต้นเดียวก็เหลือเฟือค่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ต้นต้นเดียวนี่เหลือเฟือมากเลยนะคะ
แล้วหนูก็หักกิ่งของมันมาปักมันก็ติดแค่หักกิ่งมาเสียบมันก็ติดเลย
อ๋อ หักกิ่งจากต้นนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะหักกิ่งจากต้นใหญ่
ฟังไว้นะคะเพื่อนๆหักกิ่งจากต้นใหญ่แล้วมาเสียบ มันก็เป็นมันก็ติดนะคะ
มันก็ติด
เอออย่างนี้ก็ไม่ต้องมานั่งเพาะเมล็ดนะปลูกต้นเดียวให้ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
แล้วก็เอามาเสียบ
ใช่
อ่าเดี๋ยวดูว่าเขาจะออกผลไหมแต่ดูท่าทางแข็งแรงดีนะคะเนี่ย
ค่ะ หนูก็หักตั้งแต่กิ่งมันยังไม่ใหญ่แล้วก็มาเสียบแล้วมันก็เป็นรากแล้วต้นมันก็โตเอง
นี่จ้ะ นี่จ้ะฟังกันไว้นะจ๊ะ ผลผลิตมาจากต้นใหญ่นะคะ เอ่อพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเส้นเสียงพี่นุ่นเอ่อป้านุ่นมีอยู่เส้นเดียวนะจ๊ะ บางทีก็เขาก็ทำงานหนัก เขาก็จะหยุดพูดหรือก็จะเพี้ยนไปไม่งั้นก็จะสั่นนะจ๊ะอย่าว่ากันนะผู้ชม นี่จ้าผักบุ้งป้าสะออนผักบุ้ง นางมากเลย
<laughs> กิ่งใหญ่
เออผักบุ้งคะน้าเป็นอะไรที่ปลูกครั้งเดียว
ๆได้กินตลอด
ได้กินตลอดนะคะ
ใช่
นี่ค่ะไม่ได้ใหญ่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆใครบอกว่าไม่มีพื้นที่นี่น้องเขามีอยู่แค่นี้เองค่ะ นี่ แต่มีกินนะคะเก็บหลายรอบแล้ว
ใช่เก็บได้หลายรอบแล้ว
นี่ใช้เวลาว่างช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงเลิกงานค่ะเย็นๆก็เข้ามาปลูกแล้วก็รดน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าน้ำถ้ามันเป็นบ้านผักอย่างนี้ไม่ต้องรดน้ำเยอะมันจะเก็บ น้ำได้นาน
เออ อ๋อโอเคค่ะถ้าเป็นบ้านผักนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำบ่อย
ใช่แล้วก็
เพราะว่ามันเป็นไอน้ำช่วงกลางคืน
ใช่แล้วมันก็ ไม่ต้องมาดูแลมากเพราะเพราะแมลงมันเข้าไปไข่เป็นหนอนไม่ได้ไม่ต้องดูแลเยอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ถูกใจอันนี้มากเลยค่ะ ซูกินี่นะคะหรือว่าบวบนะคะมีทั้งสีส้มและสีเขียวเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ อ่า เดี๋ยวเราคอยดูนะคะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องนกบอกนะคะ
ก็
ตรงไหนมีอีกคะ
แล้วตรงนู้นก็เป็น แว็กฮุสเล็กๆหนูปลูกสลัด
เนี่ย ปลูกสลัดเดี๋ยวมาดูค่ะ
สลัดมันจะชอบแดด ก็เลยไม่
อืม
และอันนี้ก็ เป็น อะไรนะพี่นุ่นอันเนี้ยชะอมบ้านเราอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันไม่ตายสองต้น
โอชะอม จริงอะ เอาไปข้างนอกไหม
สองกระถางเอาไว้ข้างนอกค่ะนี่หนูเพิ่งเอามาใส่ในนี้ปกติหนูไว้ข้างนอกระเบียงแต่ว่าสองวันนี้มันอากาศมันหนาวมากหนูก็เลยเอาเสียบเข้าไปข้างใน
โอ้
ปกติจะอยู่ข้างนอก
ชะอมบ้านเรานะคะเพื่อนๆ <laughs> ขึ้นนะ ชอบกินชะอมมากค่ะเดี๋ยวไม่แน่ปีหน้าจะเอามาสักสิบกิ่งนะ
อันนี้กิ่งตอนสองปีที่แล้ว
โอ
ก็ไม่ตายเพราะว่าหน้าหนาวหนูเอาไปไว้ตรงระเบียงข้างบน
้ ใครที่ชอบกินชะอมนะสิบกิ่งยี่สิบกิ่งก็อ๋อน่าจะเอามาได้นะ
ได้ค่ะได้
ได้โอ้นี่ชะอมปลูกที่นี่นะคะ ชะอมที่สวีเดนดู ออกยอดไม่ตายนะคะ แล้วก็มีสลัดจ้าเพื่อนๆจ้า
ไม่ตายค่ะ ก็ปลูกใส่กระถางน้อยๆก็พอได้กินนะคะ
ดู นี่ดู
ปลูกใส่กระปุก
กระถาง
ใส่กระปุกเอ่อลูกอมลูก
เอ่อขนม <laughs> กระปุกขนมของเหลือกินเหลือใช้ที่ว่าเราจะทิ้งเขาก็มายังเอามาทำประโยชน์ได้ดู กระถางก็ไม่ต้องหาซื้อแพงนะ
<laughs> ไม่ค่ะไม่ต้องเลยอย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ขึ้นเห็นไหม
ใช่
เธอจะเก็บกินไปอีกสักเท่าไหร่ก็ยังได้นะคะ
ใช่
จนหมดหน้าร้อนนี่ค่ะ นี่มีแค่นี้ตรงบางกงนะคะใครที่หาเรื่องบอกว่าไม่มีเวลาทำลองดูค่ะเนี่ย ง่ายๆนะ
แล้วไม่ต้องดูแลเยอะด้วยค่ะผักสลัด
ใช่ปลูกเขาทิ้งๆไว้เนี่ยไหม รดน้ำนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
สวยค่ะถือว่าเออ เป็นสวนน้อยๆแต่จัดระเบียบแล้วก็ปลูกผักที่เออ
ที่เรากินจริง
ที่เรากินปลูกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ๆ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าปลูกอะไรถึงจะได้กินก็ ดูดูไว้นะคะพริกก็ขึ้นดี
ขึ้นดี
แต่ต้องปลูกตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มะเขือเทศอย่างที่บอกนะคะน้องเขาบอกแล้วว่า หักกิ่งเอ่อเลี้ยงเลี้ยงให้สมบูรณ์ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วหักกิ่งเอาไปชำเขาก็ขึ้นได้นะคะเพื่อนๆต้นเดียวกลายเป็นสองสามต้นก็คือว่าไม่ต้องมานั่งเพาะเมล็ดนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเพาะเยอะ
อืม ก็อย่างที่เห็นนะคะชะอมก็ขึ้นค่ะชะอม <laughs> ชะอมขึ้นเฉยเลย
แต่เห็นแม่หนูบอกว่าต้องตัดกิ่งตรงนี้มันมันถึงจะแตก
ตรงไหนคะตรงนี้
ต้องตัดต้องตัดกิ่งช่วงพวกนี้มันมันถึงจะแตกให้เราอีก
อ๋อโอเค
มันจะแตกแขนงให้เรา
จะลองจะลองช่วงไหนช่วงหน้าหนาว
จะลอง <laughs> ใช่ อันนี้ยังเก็บไว้ก่อน
<laughs> โอเคค่ะ
แล้วก็มีกระบะกระบะโน้น
ตรงไหนเนาะไปดูดิ เห็นข้างหลังก็ได้นะคะ เจ้าของสวนค่ะ
อันนั้นก็ยึดกุมปลาได้เก็บ ได้เก็บกินทุกวันนะคะ
ยูทูบอ่ะ นี่จ้าอันนั้นก็
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะจ๊ะ
ได้เก็บกินตลอดแต่ก็ไม่ได้เยอะได้แต่ได้ได้เก็บกินทุกวันค่ะ
แต่ได้กินเนาะอืม
ได้เก็บกินทุกวัน
นี่นะคะสวนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากดูค่ะไม่รกน่าเดินเห็นไหมคะ น่านั่งจิบกาแฟ กินไปคุยไป
ใช่ค่ะ
แล้วใบอันนี้บ้านไหนๆก็ส่วนมากก็จะมีนะอะไรนะ
ระบาระเบีย
โอ้โหเสีย
รูทบาร์
ออกยากมากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็อันนี้คล้ายๆมะม่วงเนาะ
มันจะเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวมากกินคล้ายๆมะม่วงรสชาติเปรี้ยวใช้แทนน่ะมะขาม
มะขามมะนาว
มะนาวเวลาต้มปลาต้มไก่นะคะ
บางคนก็มาตามแทนมะยม
อ่าเห็นไหมคะ ต้นประมาณนี้นะจ๊ะ ว่าจะลองไปปลูกที่เมืองไทยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่มันก็น่าจะทนนะหนูคิดว่ามันน่าจะทน
อื ม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูต้นน้อยๆไปไปเสียบนะคะ
นี่ก็สลัดอีกแปลง
นี่ก็เห็นไหมนี่ค่ะที่ปลูกเขา <laughs> ปลูกเขาปลูกแค่พอกินใช่ไหมคะไม่ได้ปลูกหวังขาย
ไม่ไม่ได้ขายค่ะ
แค่อ่าแค่กินเห็นไหมแค่นี้ก็
ใช่
กินไม่หมดละค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่จ้ะ สลัดงามมาก เธอ นะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็ที่เห็นเห็นก็จะมี อะไรนะ
เอ่อต้นหอม อันอันนี้จะเป็นเอ่อ
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งค่ะอันนี้สะระแหน่ยังยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่มันเพิ่งเพิ่งจะลง
อืม <laughs> เพิ่งจะลง
แล้วก็อันนี้เป็นออร์แกนอะไรนะออริกาโน่ค่ะ
อ๋อต้น
เพิ่ง ตอนแรกกอมันใหญ่แต่ว่าหนูถอนมันทิ้งเพราะว่ามันลามใช่มันลาม
ไอ้พวกนี้มันจะขึ้น ใช่ใช่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไอ้นี่ก็ลาม อ่า สะระแหน่ใช่
สะระแหน่
พี่นุ่นถึง เอ่อ เอาไม่ ไม่เอาลงดินไง นี่เพิ่งไปขอพี่วันมาใหม่นะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่า เอ่อ ว่าจะใส่พวกแบบเนี้ย ใส่กระถางใส่อะไร เพราะว่าไม่งั้น
มันลาม
ลาม ลามเป็นวัชพืชเลยอ่ะ
ใช่มันลาม
นี่จ้า เป็นสวนที่สวยมาก ปลูกผักได้สวยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วก็ผักแต่ละชนิดนี่ โอ้โห ท่าทางแข็งแรงมากเลยค่ะ แล้วก็มีอาหารตาด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูมุมนู้น สวยงามมากจ้ะ เห็นไหมคะ ทุกมุมนะคะ
มันจะปลูกดอกไม้แต่มันก็มีโรยลาไปบ้าง
ก็จะมีดอกไม้อ่า อ่า อันนี้คือดอกไม้เขาจะมีหลาย หลายช่วง
ใช่ค่ะ
อันนั้นจะเป็นช่วงที่ว่าต้น
ใบไม้ผลิ
อ่า เดี๋ยวต้องรออีกจักหน่อยนะ
ใบไม้ผลิ
อ่ามุมนั้นนะคะ แล้วมุมนี้ อันตอนนี้ก็คือช่วงก่อน ก่อนใบไม้ผลินิดนึง
ค่ะ
มันจะมีช่วง เอ่อต้นหน้าร้อนก็จะเป็น
ช่วง ช่วงหน้าร้อนค่ะ
ซุ้มดอกกุหลาบตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะหน้าร้อน
ตอนนี้ก็โรยลาค่ะ ที่นี่เขาจะจัดคล้ายๆกับว่า เออ ดอกไม้ก่อน
ก่อนหน้าร้อนหน้าร้อนแล้วก็หลังหน้าร้อน
ใช่
ใช่ค่ะมันจะมันจะผัดกันขึ้นค่ะ
แล้วมันก็จะมีช่วงต้นหนาว จะเป็นดอกอะไรนะสี
ใช่
เอ่อ
อันอันนู้นจะเป็นช่วงต้นหน้าหนาวดอกมันจะเป็นพวงต้นนั้นตอนนี้ยังไม่มีดอกแต่ว่าดอกมันจะเป็นพวงขาวๆใหญ่ๆ
อันนี้ใช่ไหมคะ อืม
ช่วงช่วงต้นหนาวจะออกค่ะ
เห็นไหมคะ ที่นี่เขาแพลนดีมากค่ะเพื่อนๆ ที่เมืองไทยก็อยากเห็นสวนทั้งสวย แล้วก็มีที่นั่งจิบกาแฟ แล้วก็เออ ดูสบายหูสบายตาอย่างนี้นะ ส่วนมากสวนปู่ย่าบ้านเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไหม
รกน่าดูเลย เดินไปก็จะแบบกลัวไม่รู้จะมีอะไรมาฉกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> กลัว ใช่ ส่วนรอบๆนั้นก็จะเป็น ฮาลอน
อ่า ไปดูฮารอนป่านะ ฮารอนถ้าเกิดว่าเขาเอาไว้ เอ่อ ไว้ตามบ้านอย่างนี้นะ ลูกมันจะใหญ่ เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกมันจะใหญ่ แต่ถ้าเป็นฮารอนป่านะ ป่าจริงๆเลยลูกมันจะเล็กนิดเดียว
มันจะเล็ก
ปีนี้บางที่ก็ออกดีนะคะ บางที่ก็ยังไม่ออก
พี่ก็ ใช่เพราะว่าอากาศมันมันเย็นมันผิดปกติ
ใช่ อากาศมัน
หนูว่าอากาศมันผิดปกติ
ค่อนข้างที่จะ แปรปรวนยังไงก็ไม่รู้เนาะปีนี้ เนี่ยจ้ะ นี่ ถ้าเป็นในป่ามันจะเล็กนิดเดียวนะ จะไม่ใหญ่อย่างนี้นะคะ
กับลูก เรวินแบร์ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่ค่ะเรวินแบร์
ใช่ใช่
วันนี้ต้นยังเล็กอยู่
นี่จ้ะ อันนี้ต้นยังเล็กนะคะ เดี๋ยวรออีกสักสองสามปีก็เป็นพุ่มใหญ่สวยค่ะ นี่ก็วิตามินสูงนะ
ใช่
อันนี้อาหารนกค่ะ คนก็กินได้จริงๆมัน
<laughs> คน กินเหรอพี่นุชหนูไม่รู้มันคือต้นอะไร
เอ่ออันนี้คนกินได้แล้วก็จริงๆอะนกเขาจะชอบกิน แล้วก็เป็นยาเขาเรียกอะไรอะลดความดัน
อ๋อ อ๋อ
เอ่อปวดหัวหรืออะไรสักอย่างให้กินวัน วันละลูก
อ๋อฮะ
ค่ะสำหรับคนแก่บางคนสมัยก่อนเขาแนะนำมาอย่างนี้นะ
โอเค จ้ะหนูก็ไม่รู้มันคือต้นอะไร
แต่ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้อันนี้ลูกเล็ก
อืม
ก็เข้าทางป่านิดนึงเนาะ
จ้ะ
อันนั้นมันในเมือง
ใช่ อันนี้ก็คือแบบว่าปลูกทิ้งเลย
<laughs> ก็ก็ก็ตามอายุนะคะ
ใช่
ยังไงก็ ขอขอบคุณเจ้าของสวนมากนะคะ ที่วันนี้เปิดสวนให้ชมนะคะ
อ่า
นะคะ สวนสวยมากเป็นระเบียบ แล้วก็ปลูกผักได้สวยค่ะ
อันนั้นก็ ต้นสูงๆอันนั้นก็พลูมอน
นี่ค่ะ ขอบคุณเจ้าของสวนมากนะคะเอ่อ
ค่ะ
น้องเขาไม่
น้อง
<laughs> ไม่ออกกล้องนะคะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณมากค่ะ ที่เปิดสวนให้ชม
ค่ะ
และเดี๋ยวเราจะขอมาขอชมสวนก่อนที่จะหมดหน้าร้อนนี้เนาะ
ได้ค่ะ
อีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ